สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองคำทรงตัวบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ท่ามกลางความไม่แน่นอนทั้งในเรื่องการลด คิว อี และการขึ้นดอกเบี้ยโดยตลาดนะคะพยายามให้ความสนใจกับแถลงการของประธานเฟดด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะคะวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมภาพรวมค่าเงินดอลลาร์นะคะค่อนข้างทรงตัวด้านค่าเงินบาทนะคะอ่อนค่าแตะ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ โดยยังเคลื่อนไหวในทิศทางอ่อนค่าเพียงอย่างเดียวทองคำเคลื่อนตัวในกรอบไซด์เวย์ในกรอบบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์โดยจะมีแนวต้านสำคัญนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์และแนวรับนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ซึ่งภาพรวมน่าจะยังเคลื่อนไหวไซด์เวย์สำหรับโกออนไลน์และโกโคเมกนะคะคาดจะมีกรอบแนวรับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์และแนวต้านนะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากแม่ทองสุขมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ยี่สิบแปด สตางค์ ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาท ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาที ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำสองครั้ง ราคาครั้งที่สองปรับบวกขึ้นมา ห้าสิบ บาท สรุปรวมณตอนนี้นะคะ ราคาเป็นบวกไปที่ หนึ่งร้อย บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะส่วนคำถามที่คุณผู้ชมหลายท่านถามแม่สินเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นราคาทองมีโอกาสที่จะปรับลดลงไป สองหมื่นสามพัน บาทนะคะต่อบาททองคำไหมนะคะหรือ สองหมื่น บาทต่อบาททองคำไหมนะคะก็แม่สินก็ขอตอบนะคะว่าควรติดตามนะคะข้อมูลที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันนะคะและแม่สินก็มีการมานำเสนอ ราคาทองนะคะในทุกๆวันก็ต้องรอติดตามนะคะว่าจะมีโอกาสที่จะไปถึงขนาดนั้นไหมนะคะก็ต้องรอติดตามอย่างเดียวนะคะเพราะว่าข้อมูลที่แม่สินนำเสนอนะคะก็จะมีทั้งปัจจัยด้านลบนะคะและก็ปัจจัยด้านบวกนะคะที่ส่งผลต่อราคาทองคำนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ